เออ
โว้ยปูถือกว่าจ้า
ก็ถือหลายคนแล้วโทรมาเต็มๆอยู่นี่
โอ้
โทรมาตึมๆเลยแหละครับ ปู
ปูให้หางเดียวนึงแหม่เลขล่างแหม่จ้า
เออเพราะว่าปู่ก็ถือลอตเตอรี่คือกันสองใบ
โอ
เพ้ราะว่าไปน้องไปพ่อน้องหานก่อนเลขหาที่เอ็ดเลขคือถึงได้
อัน เลข เลขเลขมาแต่ใส่ฮือปูอันหาหนึ่งหนึ่งหาเนี่ย
มันก็เป็นเลขสวดอันกะลามาพร้าวอันตัวไม่เพิ่นส่งมาให้นี่ล่ะ
โอ้กะล่าตาเดียว
มันก็เป็น เออมันก็ลากะลาเพิ่นส่งมาใหม่มันแห้งอยู่เอ้ยมันก็เข้าก็ไปยังดอกยามเลขล่างไปก่อนอยู่ว่าหนาเอาค่อยเอาสู่บนเนาะ
ค่ะ
ครับผม
โอ
อืม เข้าเต็มๆเลยเนาะ
้
ปกติมันสิเข้าเลขบนมันที่สามหนึ่งห้านี่แต่ว่ามันบ่
จ้า
ยิ่งใช้สูตรนี่แต่ว่าบ่ได้ออก
อ๋อ อันปูนี่เอากะล่าตาเดียวนี่แม่นขนาดเด้เนาะ
เออ มันไปเลขสิบห้าตัวเดียว
โอ้ ดีใจน้ำปูเด้อค่ะโค้งสุดท้ายก็บ่ได้ไปย้ำซ้ำ เข้าเสย
มันก็ มันก็สิค่อยอั่นมันสิค่อยเข้าไปเรื่อยๆดอกมันได้อันนี้มกรามาใหม่แล้ว
โอ้กะลากะลานี้อันใหม่เลยใช่ไหมครับ ปู
เออ ลูกใหม่ลูกใหม่
แม่นอีหลีเด้กะล่าปูนี่
ยังคือยังอันเลขอัน มันคือไปหาออก700จังซั่นว่ะ
จังว่าแหมปูคือบ่ว่าเจ็ดศูนย์เนาะคันว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสิใครอยู่เดิ
เออแต่ว่าก็อย่างตัวเนาะเที่ยงแล้วเฮาเป๊ะๆหลายก็บ่ได้เนาะ
ปูสิต้องงวดมือใดจ้า
เออเบิ่งกันนะมื้อใดว่างมื้อละมันสินั่นอยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังเป็นเรียนอากาศเป็นไข้หวัดอยู่จังซี้นะ
โอ
อ๋อ ปูบ่สำบายบ่ค่ะ
้ คนถูกหลายไหมครับ ปู
ก็คูณพันคูณพันก็เขาเจ้าก็ได้หลายดอกกันซุมอันลูกอยู่หันย่าง้
โอ
มีเก็บเขาเจ้าถูกหลายอยู่
โอ้
พันคูณพัน
โทรมาบอก เขาเจ้าซื้ออัน อ่าเลขอ่าหนึ่งนี่บน บนพันเลขเลขล่างพันจังซี้เขาเจ้าก็ถูกหลาย
จ้า คือ FC โทรโทรไปบอกว่าถือพันคูณพัน
ครับ เออ เขาเจ้าถือกันหาหนึ่งหาหนึ่งอะเลขเลขล่างเขาเจ้าซื้อพันหนึ่งจังซี้
โอ
ตัว้ละพันสอง
ดีใจน้ำข้าเจ้าป๊าดเขาซื้อแต่เด็กปูเนาะ
แต่ว่า สมาก็ได้ลอตเตอรี่อยู่สองใบอยู่
ค่ะ เลขปูว่าหลายเด้ค่ะอันพ่อซื้ออยู่งวดนี้ เลขล่างมีหางเดียวคือหนึ่งหาเนาะจ้าเนาะเลขล่างเนาะ
เออ
ป๊าดติโธ
หาก็สิ
ภูมินี่ให้แม่นเนาะภูมิเนาะ
สะออนสะออน อันกะลาตาเดียวเด้ปู่เพิ่นได้มา ผู้ใดอันเขาเจ้าเอามาให้ใหม่ๆบ่จ้ากะลาตาเดียว
ผมส่งมาแต่ทางกรุงเทพนั่นล่ะก็เลยมาสวดนี่นะ
โอ้เพิ่นบ่เคยเอาเลขจักเที่ยแม่นบ่ค่ะปู่
บ่บ่ทันเคย
เบิกทรัพย์ว่าปู่เอากะลาตาเดียวสิแม่นกว่าอันเหรียญอีกเนาะ
อือแต่ว่ามันก็นั่นอยู่
ปู่ได้ปู่ได้บ่ค่ะ
มันมา
ได้จักใบลอตเตอรี่
ไปสองไปสองใบเพราะว่ามันเลข
สองใบ
เอาปู่แล้วรอบรอบนี้จะทำเงินหางไหมครับ ปู่ครับ
ฟังบ่ฟังคันเพิ่นเอาขึ้นมาเราก็สวดลองเบิ่งเพราะว่ามันบ่ทันได้ว่าสิสวดว่าสิเขาเจ้าสิขึ้นมางวดนี้ล่ะเขาเจ้าสินำมาจากกรุงเทพนั่นเขาสิมาแต่งครูแต่งค่ายเราเราก็ไปสวดที่หม้องที่แม่ดาวก็ได้
อื
อ๋อเงินเงินหางใช่ไหมครับ ปู่
ม
มันเอาของไทยอิหยังของเราหาน่ะ
อืม
อื
มันระเบิดระเบ้อไปเลยเนาะจั่งใดเราก็ทำเนาะ
ม
เอาระเบิดระเบ้อไปเลยเหรอครับ ปู่
ค่ะค่ะ
มันได้มาทางนี้แล้วเราก็เฮ็ดจั่งใดมันหยุดบ่ได้ดอก
แมนโยปู่ให้ FC ได้โชคนะปู่เนาะจะได้สร้างนะปู่เนาะ
คันมันได้ เออจั่งซั้นนะ
แต่ว่าอันกะลาตาเดียวนี่แม่นคักเด้ปู่จั่งใดก็เน้นตะกะลาตาเดียวให้เด้อค่ะ งวดนี้อย่าถิ่มกะลาตาเดียวเด้อค่ะ
กุมารทองก็จะทิมเด้อปู่
เออ
กุมาร
เชื่ออยู่
เออ กุมารให้ให้ตัวใดฮื้อปู่
ฮะ
กุมารให้ตัวใดก็ค่ะงวดนี้
เออมันให้บ่แม่นมัน6 8 6บ่
อ
มันบ่เข้ากันื
ม
ครับผม
ว่ามัน มันเป็นตัวกัน
อืม โอ้กะกะลาตาเดียวนี่เข้าตลอดเลยนะปู่เนาะ
ค่ะ สัมภาษณ์อยู่ค่ะ
เออเออที่ว่าก็ไล่ตัวนั้นมันเข้า8 803ประมาณซำนองนี้มันบ่เข้าเราก็เลยมันก็ตัวกันหลายแต่ว่าเราก็เริ่มใหม่บัดนี้เพราะว่าเราก็เริ่มใหม่พยายามผมว่าตัวใดตัวหนึ่งว่าจะเอาหางคันนั้นได้ส่วนเรียนนี่คือเราเอาหางเดียวตัวกับ
อ่าเขียนก่อน
กับเลขกระพอเนาะสองอย่าง
จ้ะ โอ้ แต่กะลาตาเดียวนี่เน้นเด้อปู่เด้อเลขปู่สิแม่นกะลาตาเดียว
เออมันว่ากันเราก็ตามมันไปเรื่อยๆ
จ้ะปู่อันเฮ็ดหยังอยู่อยู่วัดบ่จ้า มื้ออื่นอยู่วัดบ่ค่ะ
มื้ออื่นก็สิก็สิบ่ไปไสดอกก็สิอยู่นี่ติ
อยู่อ๋อมื้ออื่นสิเข้าไปหาปู่อ่าเป็นจั่งใดน้อค่ะ
เออ
ปู่อั่นไข้แหน่แล้วบ่ค่ะเป็นหวัด
ว่ากินยาอยู่ก็สิไคแหน่แล้วล่ะ
ค่ะ เลขกะลาตาเดียวให้หางเดียวโตเดียวเลยบ่ปู่
เออมี15ตัวเดียวน่ะ
เอาเที่ยเดียวพร้อมแม่นบ่ค่ะ
เอาเที่ยเดียว15ตัวเดียว
บ่บ่ต้องเอาหลายเที่ยเนาะปู่เนาะมันจั่งน้อยโต FC ก็ถูกวืนๆพันคูณพันได้ติปู่
เขาเจ้าก็แท่งอัน1551ตัวละพันจังซี้เขาเจ้าก็ได้อยู่
โอ้โหตัวละปั้น มันตัวเดียวเนาะปูเนาะมันซื้อง่าย
เออมันซื้อง่ายเขาเจ้าก็ได้รับ
ล่าง ปูให้เลขล่างพร้อมเนาะจ้ามื้อนั้น
เออก็บอกว่ามันคันเป็นสองตัวก็เลขล่างอย่างเดียวเลย
โอ้คักคักอีหลี
บ่ต้องไปแทง เป็นเลขล่างเลข
ค่ะจังใดก็สิรอปูคือเก่าเนาะค่ะ พิมพ์กพี่ FC พิมพ์ว่ารอไว้เนาะจ้าปูปูสิสร้างหยังก็ค่ะอยู่วัด
เออก็มีดอกกระตายที่นี่ล่ะนี่ล่ะมื้อมาก็มา
จ้าสร้างไปเรื่อยๆเนาะปูเนาะ
เออๆก็เรื่อยๆนี่
ค่ะคนถือกหลายคนบ่ค่ะ
โอ้โทรมาบึมบั่มบึมบั่มอยู่เมืองนอกก็ถูกกัน
โอ
เขาเจ้าก็
้คนตามปูเนาะ เมืองนอกถือกหลายปานใดปู
อืมก็ บ่รู้กันแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นถูกซุมอยู่อั่นประเทศอั่นอิหยังก็ล่ะเมืองนอกเมืองวีหยังประเทศนั่นเขาเจ้าโทรมา
ครับ
ของมันเลขมันไปมันแทงง่ายมันไปที่หาตัวเดียวมันมันก็เป็นเลขล่าง
จ้าสิบห้าแล้วก็มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะ
เออ มันเป็นเลขล่างมันไปเลย
เออเบิกทรัพย์ก็บ่ได้ซื้อนำว่ามันเป็นเลขตัวเก่าบ่มั่นใจ
เออมันมันก็เตะดากเราอยู่บ่เซาดอกอันเลขมันตัวเก่า
ครับ
โอเคมันบ่ไปคิดว่ามันสิออกมันก็แม่ว่าคือเก่า
เออ มันก็แวบวับเนาะปูเนาะ
อืม มันมาออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะปู่เนาะ
โอ้ยเจ็ดศูนย์ศูนย์แม่ปู
อือ เออมันจุด 0ๆ
เลขอีหยังคือออกศูนย์ศูนย์ปู
มันก็ออกทุกทุกอย่างนั่นล่ะเพราะว่ามัน
เออแล้วแต่เพิ่นสิหมุนถือกเนาะแต่ตัวเก่าก็ออกเนาะ
แต่ว่าของปู่ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
เอ้า เข้าตัวเก่าทั้งหนึ่งห้าทั้งศูนย์ศูนย์เด้
เออมันมาจั่งซั้นล่ะมันก็
ค่ะโอ้ย ปูค่ะ อันคันแม่นปูได้เลขกะลาตาเดียวนี่เน้นเด้อเด้อปูเด้อมันแม่นแม่ปู
แต่ว่า บ่มันมันก็ว่ามันสิอั่นเดี๋ยวที่ป้ายกันเด้อ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ผมงวดที่แล้วนะครับเนาะงวดเมื่อกี้เนี่ยครับผมของอาปู่พระธุดงค์กลางน้ำนะครับงวดที่แล้วก็ 779 นะครับ งวดนี้ก็ 1551 แล้วนะครับเนาะสำหรับแนวทางปู่เข้าอีกแล้วนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ